สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับว่ารถที่โดนใบสั่งยังไม่ชำระค่าปรับค่าใบสั่งจราจรทางบกเนี่ยจะต่อภาษีได้หรือไม่รถอันนี้เป็นรถผมเองนะครับค้างใบสั่งอยู่สองใบคือข้อหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดสองใบซึ่งจะโดนค่าปรับใบละห้าร้อยบาทนะครับตามระบบก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทเราจะลองยื่นภาษีเลยนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับก็ เข้าระบบแล้วนะครับอันนี้ลงทะเบียนรถอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยก็ย้อนดูคลิปเก่าที่ผมทำไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใน รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนสมัครสมาชิกเพื่อต่อภาษีขนส่งทางบกออนไลน์นะครับแล้วก็การลงทะเบียนรถเข้าในระบบ อันนี้ผมยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะยื่นชำระเลยนะครับก็กดชำระนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆก็กดตกลงแล้วก็ยอมรับนะครับเงื่อนไขสำหรับการชำระภาษีนะครับซึ่ง คนที่เข้ามาใหม่ๆก็ลองอ่านดูรายละเอียดได้นี่ผมอ่านแล้วนะครับเข้าใจแล้วก็กดยอมรับ รถนะครับผมทำพรบแล้วนะครับทำพรบออนไลน์นะครับที่เว็บ เจ็ดสองสี่ ดอท อินชัวร์ นะครับมันก็จะออนไลน์เข้าระบบขนส่งขนส่งก็จะบอกว่าตรวจสอบแล้วพบข้อมูลประกันภัยภาคบังคับพรบของรถคันนี้แล้วสามารถทำรายการต่อไปได้สำหรับถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ต้องไปทำพรบมาก่อนแล้วก็ต้องมากรอกอันนี้แบบเมนวลเองเห็นไหมครับช่องมีแล้วหรือซื้อพรบออนไลน์ก็เดี๋ยวผมแนะนำเว็บไซต์นี้ทีหลังนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้ซื้อพรบออนไลน์จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็ กรอกนะครับที่อยู่นะครับจะส่งเอกสาร ที่อยู่ก็ที่อยู่สมาชิกนะครับที่เรากรอกนะครับก็ที่อยู่ตามนี้เลยนะครับก็จะมาเนี่ยก็ชื่อผู้รับนะครับก็ เป็นชื่อเรานะครับ ที่อยู่ก็จะดึงออโต้มาจากตอนที่เราลงทะเบียนนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็จะมีนะครับ ค่าภาษีนะครับรถคันนี้เป็นรถ ซี อาร์ วี นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับภาษีก็จะแพงนิดนึงนะครับเป็นรถเก๋งที่เครื่องยนต์เยอะ รถเก๋งเนี่ยจะนับตาม ซีซี รถนะครับรถกระบะจะนับตามน้ำหนัก รวมทั้งหมดก็ สี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงิน แล้วก็กดยืนยัน ชำระเงินนะครับก็เลือกชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการ นะครับมันจะได้ คิว อาร์ code มาสแกนง่ายๆเลยแล้วก็ ตอบตกลงนะครับดู ในใบสรุปรายการนะครับก็จะไม่มีค่าภาษีค่าปรับจราจรนะครับเข้ามาเนี่ยครับเห็นไหม รายการที่สี่จะมีค่าปรับจราจรแต่มันไม่ขึ้นในระบบ นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีคนแชร์มาว่ามันจะรวม ค่าปรับจราจรอยู่ในนี้ด้วยจะต้องจ่ายด้วยกันเลยถ้าของผมปกติมันต้องขึ้น หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับอันนี้บันทึกคลิปเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถือว่าเป็นอัปเดตปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับค่าปรับจราจรนะครับผมก็จะลองกดชำระเลยนะครับตกลง นะครับ มันจะบอกข้อความจากการยื่นชำระภาษีดังกล่าวต้องชำระเงินภายใน ยี่สิบสี่ ตุลา ครับก็คือวันวันที่ภาษีหมด หากพ้นกำหนดแล้วต้องยื่นใหม่นะครับ โอเคแล้วก็กดยืนยัน ก็ตอบตกลง ระบบก็จะดึงมาหน้านี้เลยครับสามารถนำ คิว อาร์ Code นี้สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยหรือไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็ได้นะครับเซเว่นโลตัสนะครับ สรุปแล้วนะครับยื่นต่อภาษีได้เลยนะครับจะไม่มีค่าปรับใบสั่งจราจรแล้วในระบบนะครับจริงๆของผมมี หนึ่งพัน บาทนะครับสองใบใบละห้าร้อย ดังนั้นนะครับเราก็จะเอานะครับแอป ธนาคารนะครับก็มาสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสแกนต่อนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูรายละเอียด กันนะครับ จากสถานะอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อผมสแกนชำระเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูหน้านี้นะครับเราก็กลับมาหน้านี้ครับเนี่ยรายการรถยนต์เราก็จะเข้ามาอยู่สู่ข้อมูล ตรวจสอบผลการชำระภาษีนะครับในระบบจะขึ้นบอกว่ารอชำระเงินซึ่งมันจะไม่อัปเดตทันทีนะครับแต่ แต่ผ่านไปอีกสักวันสองวันมันก็จะขึ้นนะครับเป็นการจัดส่งเอกสารให้แล้วไปเลยแล้วก็พร้อมลง ลงเลขนะครับจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับเราก็ไม่ต้องไปเดินทางไปที่ขนส่งเลยครับต่ออยู่บ้านสรุปแล้วนะครับ ค้างค่าปรับใบสั่งจราจรเนี่ยก็คือสามารถก็ยื่นต่อภาษีได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่มีการเรียกเก็บในระบบภาษีขนส่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณเดือน กรกฎาคมสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวนะครับเหมือนกันว่าเขาเรียกเก็บใน ค่าภาษีขนส่งทางบกเลยนะครับส่วนค่าปรับการจราจรปัจจุบันนะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาผมลองยื่นแล้วจะไม่เรียกเก็บมาแล้วนะครับก็จ่ายเฉพาะภาษีรถยนต์ของเราเท่านั้นเองนะครับสำหรับนะครับพรบออนไลน์นะครับที่มีส่วนลดนะครับผมก็แนะนำนะครับเว็บนี้เลยนะครับ อ่า ดับเบิลยู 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 นะครับ เจ็ดสองสี่นะครับ dot insure นะครับเนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับ เข้ามานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนสมาชิกก็สมัครสมาชิกฟรีก่อนนะครับส่วนผมลงแล้วผมก็จะล็อกอินเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับพรบนะครับพรบรถยนต์ เข้ามาเมนูนี้เลยนะครับเลือกซื้อนะครับกรอก รถนะครับยี่ห้อนะครับเนี่ยมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับแล้วก็มาเลือกรุ่นนะครับ เลือกปีรถแล้วก็ตกลง แล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมครับสมาชิกนะครับไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับจากราคาหกร้อยสี่สิบห้าบาทก็จ่ายแค่หกร้อยสิบสองบาท นะครับมีสองบริษัทนะครับที่ส่วนลดพรบเนี่ยต้องบอกว่าเลือกบริษัทไหนก็ได้นะครับเพราะความคุ้มครองนะครับทุกบริษัทกฎหมายกำหนดนะครับความคุ้มครองในจ่ายเท่ากันหมดและราคาเห็นไหมครับสังเกตว่าทุกบริษัทนะครับกฎหมายกำหนดให้ขายเท่ากันแต่บางบริษัทจะไม่มีส่วนลดให้นะครับเพราะว่า เขาอาจจะ ไม่มีไม่มีโปรโมชั่นนะครับแต่บางบริษัทที่มีโปรโมชั่นนะครับก็จะลดให้ก็คือไม่ต้องจ่ายราคาเต็มอันนี้ก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับแล้วก็สามารถเลือกคำว่าสนใจได้เลย แล้วก็มากรอกรายละเอียดนะครับในส่วนของรถเรานะครับถ้าถ้ามีค่าส่งนะครับก็จะมีค่าบวกค่าถ้าเราไม่ต้องการส่งเราสามารถรับไฟล์ทางอีเมล นะครับเก็บไว้ในโทรศัพท์เลยก็ได้ครับทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องปริ้นกระดาษส่งแล้วนะครับก็เก็บไว้ในโทรศัพท์ได้เลยเขาจะส่งให้ทางอีเมลนะครับก็ติ๊กคำว่าส่งออกนะครับแล้วก็กดคำว่าซื้อแล้วก็มากรอกข้อมูลรถยนต์ตาม step ก็คือชื่อนะครับข้อมูลรถยนต์แล้วก็กรมธรรม์แล้วก็ชำระเงินตัดผ่านบัตรเครดิตหรือ คิว อาร์ Code ก็ได้ครับก็สแกนชำระได้เลยก็ประมาณนี้ครับก็ นะครับฝากติดตามนะครับ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพรบประกันรถยนต์ราคาถูกก็ที่เว็บนี้เลยครับ เจ็ดสองสี่ ดอท อินชัวร์ ครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอแค่นี้ก่อนสรุปแล้วก็คือ ค้างค่าปรับจราจรอยู่สองใบนะครับก็สามารถยื่นต่อภาษีได้ตามปกติ โอเคครับกับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้